สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับครูวานช่อง Kru of Trading อีกเช่นเคย วันนี้ครูวานจะพาทุกท่านมาปั้นเงิน โดยใช้ทุนน้อยนะคะ ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะสามร้อย นิดๆนะ เป็นทุนที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้แน่นอนนะคะ เชื่อว่าหลายคนที่ติดตามครูวานเองเนี่ยก็ทำงานประจำกันซะส่วนใหญ่เนาะ ก็มีหลายคนที่สอบถามเข้ามานะคะ มีเทคนิคที่จะหารายได้เสริมสักวันละประมาณ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเนี่ยทำได้ไหมโดยใช้ทุนน้อยนะคะ วันนี้ครูวานก็จะมาทำคลิปให้ทุกท่านนะคะ พร้อมกับเทคนิคที่มีความแม่นยำมากขึ้นนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่า indicator กันก่อนนะคะ ไปที่ตรงนี้นะ คุณกดเข้าไปแล้วก็เลือกที่ moving average นะคะ ตรงนี้นะ กดเข้าไปครูวานจะสอนตั้งค่า indicator ก่อนนะคะ ก็เลือกที่ค่า ห้า นะครูวานจะเลือกเป็นเส้น อี เอ็ม เอ นะคะ แล้วก็ปรับสีให้แตกต่างกันตรงนี้จะมีการใช้ อี เอ็ม เอ หลายเส้นนะ ต่อมาก็ไปที่เดิมนะคะ แล้วก็เลือกที่ moving average เหมือนเดิมนะ ตรงนี้จะเป็นค่า สิบ นะคะ จะเป็น อี เอ็ม เอ เหมือนเดิมนะ แล้วก็ปรับสีให้แตกต่างจากเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็จะได้ อี เอ็ม เอ ค่า สิบ ขึ้นมาเนาะ ยังไม่หมดนะคะ มีอีกเส้นหนึ่งนะ ตรงนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ไปที่เดิมเลย แล้วก็ปรับค่าตรงนี้เป็นค่า ห้าสิบ นะ แล้วก็เป็นเส้น อี เอ็ม เอ นะคะ ตรงนี้ควรจะเลือกเป็นสีม่วงละกันเนาะ ตรงนี้ใช้ดูเทรนด์นะคะ หลักๆก็จะใช้อยู่ สาม เส้นนะ ก็เป็นค่า ห้าสิบ นะ นี่ก็ใช้ดูเทรนด์นะคะ เอาง่ายๆก็คือถ้าราคาวิ่งใต้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สีม่วงเนี่ยมองว่าเป็นขาลงนะ ถ้าพาดตรงกลางเนี่ยมองว่าเป็น sideway เนาะ ถ้าวิ่งเหนือเส้นมองว่าเป็นขาขึ้นนะคะ อันนี้ ช่วยมือใหม่ในการดูเทรนด์ได้นะ อี เอ็ม เอ ห้า กับ สิบ เนี่ยมันก็จะมีราคาตัดขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ แต่ว่าหลักๆเนี่ยควรจะเทรดตามเทรนด์หลักนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นเทรนด์ขาลงแล้วก็โฟกัสการ sell นั่นเองเนาะ ก็จะเทรดตามเทรนด์เป็นหลักนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างการเข้าออเดอร์เลยค่ะ อ่า ตรงนี้เปิดขึ้นมาครูวานก็มีทุนอยู่ สามร้อยสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะ all in ในออเดอร์แรกนะ แต่ไม่ได้แนะนำให้มือใหม่ทำตามนะคะ คุณอาจจะแบ่งเป็นไม้เล็กก็ได้นะ ก็ตามความเสี่ยงที่คุณรับได้นะคะ ถ้าใครรับความเสี่ยงได้ก็จัดเลยนะคะ ย้ำว่าถ้าเงินตรงนี้สูญเสียไปเนี่ยคุณก็ต้องรับให้ได้นะอ่ะ ตรงนี้จังหวะแท่งใหญ่นะคะ ทุบลงมาแล้วก็มีจังหวะแก็บกระโดดอ่าแล้วก็ เปิดตรงนี้ควรจะรอราคาย่อขึ้นไปจะเปิดออเดอร์ sell นะคะ รอย่อนะตรงนี้คาดการณ์ว่าน่าจะ เบรกเลย ตรงนี้ สิบหก วินาทีนะคะ ปรับหมดในแท่งเนาะ ข้อดีของ Quotex ก็คือสามารถปรับจบในแท่งได้แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ปิดแท่งแรงขายก็คือจังหวะนี้เขาเบรกได้นะคะ ดู Sto กับ แมค ดี ก็บ่งบอกว่าน่าจะปรับตัวลงได้อีกนะคะ ไม้ต่อไปครูหวานจะ all in เหมือนเดิมนะ ก็อาจจะเทรดแบบความเสี่ยงสูงหน่อยนะทุกคน แต่ว่าเงินส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องพร้อมที่จะเสียอยู่แล้วนะคะ มาดูออเดอร์ที่สองกันนะ ตรงนี้ราคารอย่อขึ้นไปหน่อย โอเค ตรงนี้มีการบวกเวลาไป เผื่อจบเป็นแท่งถัดไปนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะ มองเป้าก็คือน่าจะลงมาทดสอบด้านล่างได้นะคะ ก็คือแนวรับซ้ายมือนะทุกคน อ่าต้องดูว่าแรงซื้อพยายามดันขึ้นไปเนี่ย อืม นี่นะคะ มีแรงขายกดนะทุกคน ก็ต้องลุ้นให้เขาเบรกไปเลยเนาะ ถ้าลงไปแรงไปติดแนวรับเนี่ย ก็อาจจะดีดกลับได้นะ ถ้าแนวรับตรงนี้แข็งแรงนะคะ แต่ตรงนี้หวานมองว่าน่าจะเบรกไปได้นะ อืม โอเค ตรงนี้ก็วินมาสวยๆนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบเก้า แล้วนะ ก็มาต่อกันเลยนะคะ ตรงนี้หวานก็มีการเลือกกราฟนะทุกคน ไม่ได้แปลว่าเปิดมาแล้วจะเข้าออเดอร์ปุ๊บปั๊บได้เลยเนาะ ก็ต้องเลือกอยู่สักพักหนึ่งนะคะ มีการตีแนวรับแนวต้านดูเทรนดู price action นะ แล้วก็ indicator เนี่ยมันก็ต้อง confirm ด้วยเนาะนะตรงนี้มี gap กระโดดนะ แต่ ควรขอลดขนาดออเดอร์ลงนะคะ เมื่อกี้กะจะ all in อีกไม้หนึ่ง แต่ว่า ออเดอร์นี้ ราคามันค่อนข้างที่จะผันผวนเนาะ สังเกตว่ามันมี gap กระโดดนะ ตรงนี้หวานจะเปิดออเดอร์ sell นะ เปิดลงมา แต่ว่า โอ้ได้ราคาไม่ดีนะทุกคนนะตรงนี้ดีนะที่เรา แบ่งไม้ไว้อีกไม้หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ ถัวไปเนาะ อืม คือออเดอร์แรกอะเราได้ราคาไม่ดีนะคะ ก็หวังว่า จะรอดนะ สักไม้หนึ่งก็ได้นะคะ อะยังไง อืม โอเคนะคะ ตรงนี้ก็ loss ไปหนึ่งนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะ ยังอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบสี่ นะคะ ก็ไปต่อกันเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็ไม้ละ ห้าร้อย เหมือนเดิมนะคะ รอราคาย่อขึ้นไปหน่อยนะ ขึ้นไปให้ไหม ปรับเวลาให้หมดภายในแท่งนะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่ วินะ โอเค ก็ย่อขึ้นไปนิดนึงนะ โอ้ แล้วแรงซื้อก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้ จะปิดยังไงภาพรวม Sto เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย บ่งบอกว่าน่าจะลงต่อได้อีกนะคะ วันนี้ก็จบงานที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า บาทนะคะ ใช้ทุนในการเทรด สามร้อยสิบห้า บาท กำไรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ เราไปดูวิเคราะห์การเข้าออเดอร์กันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูวิเคราะห์การเข้าออเดอร์เนี่ยสำหรับใครที่สนใจจะมาเรียนรู้กับครูวานก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ หรือว่า Facebook ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยค่ะ มาดูออเดอร์แรกกันเลยนะคะ ภาพรวมก็คือตรงนี้เนี่ยแรงขายค่อนข้างเยอะนะ สังเกตได้จากแท่งนี้อ่ะ ทุบหลุดเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มองว่าแท่งนี้มีโอกาสที่จะเบรกเพราะว่าก่อนหน้ามันมี gap อ่ามี gap กระโดดหักกระโดดแล้วก็มาเปิดตรงนี้นะคะ บวกกับตัว Sto ก็หักลงอ่าแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็หัก อยู่ในโซนใต้ศูนย์นะทำความเข้าใจ indicator ง่ายๆก่อนนะ ด้านบนจะเป็นตัว Sto เนาะด้านล่างจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ Sto เนี่ยส่วนใหญ่จะหาจังหวะเล่นอยู่สองโซนนะ ก็คือโซนด้านล่างตรงนี้ ก็คือโซน Oversold นะคะ ควรจะเขียนตัวย่อนะ โอ วี เอส นะคะ Oversold เมื่อมีแรงเทขายลงมามากแล้วเนี่ย คนในตลาดก็จะเห็นว่าตรงนี้มันคือราคาที่ถูก เขาก็เลยเข้าซื้อนั่นเองทำให้ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนอีกโซนหนึ่งนะก็คือโซน Overbought ควรก็จะเขียนตัวย่อนะคะ โอ วี บี นะ Overbought ก็คือโซนที่มีแรงซื้อขึ้นมามากแล้ว คนในตลาดเห็นว่าตอนนี้ราคามันปรับตัวขึ้นมาสูงมากๆแล้วอ่ะเขามีของอยู่ในมือก็จะแบ่งเทขายทำกำไรราคามันก็เลยปรับตัวลงประมาณนี้นะคะ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยควรจะใช้ดูเทรนด์แบบง่ายๆนะ ก็คือตรงกลางเนี่ยมันจะมีเส้นสีดำตรงนี้ก็คือเส้นเส้นศูนย์นะคะ ถ้าสองเส้นนี้ตัดขึ้นโซนบนครูหวานมองว่า มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้น ถ้าตัดลงโซนล่างแบบนี้ครูหวานมองว่าราคามีโอกาสที่จะปรับตัวเป็นเทรนขาลงนั่นเองนะคะ ต่อมาออเดอร์ที่สองครูหวานมองว่าราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาทดสอบโซนแนวรับตรงนี้มันจะมีแนวรับอยู่นะคะ แนวรับ เพราะว่าในอดีตตรงนี้ดันราคาขึ้นไป มองเป็นเป้าราคา target ได้เหมือนกันนะแล้วก็มาเช็คตัว Sto เนี่ยยังไม่แตะโซนด้านล่างนะ มีโอกาสลงต่อได้อีก แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดศูนย์ลงด้านล่างมองว่ามีโอกาสปรับตัวเป็นขาลงนั่นเองนะคะ จังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่บวกเวลายาวๆ มองว่ามีโอกาสวิ่งไปทดสอบเป้าของราคาณโซนนี้นั่นเอง มาดูออเดอร์ที่สามกัน ก็เปิดออเดอร์ sell อีกแล้วนะ สังเกตว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยจะวิ่งอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็มีการย่อขึ้นไปแล้วก็ปรับตัวลงมานะ ตรงนี้มองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาถึงโซนด้านล่างตรงนี้ แต่คุณหวานไม่ได้เผื่อเวลานะ อันนี้คือจบภายในแท่งเนาะ แต่ออเดอร์แรกเนี่ยเราได้ราคาไม่ค่อยดีนะ ก็เลยถัวไปอีกไม้หนึ่งนะคะ อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ คือจริงๆมองว่าโซนเนี้ยแท่งนี้เบรก เบรกโซนแนวรับนะคะ ตรงนี้จะเป็นแนวรับอยู่ นะเบรกแล้วนะ มองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาหาเป้าของราคาแนวรับด้านล่าง มองแบบนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็ดูตัว เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้ตัดลงละ Sto ก็ปรับตัวลงนั่นเองนะคะ ต่อมาออเดอร์สุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นเทรนขาลงเหมือนเดิมนะ สังเกตว่าราคาเนี่ยวิ่งอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตรงนี้นะ วิ่งอยู่ใต้เส้น ตรงนี้เหมือนเดิมนะ ก็สังเกตว่ามีแนวรับแนวรับอยู่เนาะ แล้วก็ครูหวานมองว่าถ้าเป็นเทรนขาลงยาวๆเลยเนี่ย มีโอกาสที่จะ break ทำ new low ถ้ามองว่าตรงนี้เป็น low ก็มีโอกาสที่จะ break หลุด low นั่นเอง แล้วก็ดู Sto เอ็ม เอ ซี ดี ก็ confirm ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ สามารถเล่น sell แบบนี้ได้เลยนะสำหรับใครที่อยากลองเทรดแล้วยังไม่มีบัญชีเทรดเนี่ย สามารถเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูเนี่ยครูหวานก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง Kru of Trading นั่นเองสำหรับวันนี้ครูหวานขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย